ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่องเจ๊จัสจัดให้นะคะ นี่คือลูกชายนะคะ คนเล็ก วันนี้วันเกิดลูกชายคนเล็กนะคะ นี่ค่ะ ได้จักรยานแล้ว ดีใจไหมครับ พูดกับกล้องด้วยลูก ดีใจครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจครับ หนูชอบไหมลูก
ครับ
ชอบครับ ก็จะพามาเที่ยวบ้านนะคะวันนี้ บ้านอยู่หมู่บ้านกฤษณาสองนะคะ สามโคกปทุมธานี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถบ้านเรามีกี่คัน ไปเริ่มจากเวฟ เริ่มจากเวฟนะคะ เวฟคันนี้ก็เป็นเวฟในตำนานนะคะ เพราะว่าสิบกว่าปีแล้ว แล้วเราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ยกเครื่องชุดสีทำใหม่น็อตทุกตัวทำใหม่หมดนะคะ อันนี้คือเวฟในตำนานนะคะ แล้วก็มีจักรยานคู่ใจของเรานะคะ ที่ไปไหนก็ ไปด้วยนะคะ <laughs> มีอาหารแมวติดไว้ด้วยนะคะ ให้แมวจรนะคะ เราเป็นทาสแมว แล้วก็มีทีมคันนี้นะคะ ไว้ไปซื้อกับข้าวนะคะ ที่ซื้อกับข้าวในหมู่บ้านหรือว่าไปขับใกล้ๆไปตลาด นี่นะคะคือบ้านเจ๊นะคะ
บุโดน
ติดไฟสวยงามนะคะ ยังไม่ได้เอาออก
ลาโกน บานีโก บนละโก บานีก
ข้างหลังก็อีกหลังหนึ่งนะคะ มีอีกหลังหนึ่งเอาไว้จอดรถใหญ่ กับเก็บของนะคะ บ้านมีสองหลังตรงข้ามกันนะคะ
ดีเหมาตาย
เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในบ้าน โมกี้เข้ามาลูก
จอตัดข้างทางก่อน
แล้วก็มี พญานาคนะคะ เข้ามาก็จะเจอท่านพญานาคนะคะ พ่นน้ำอยู่ นะคะ แล้วก็เข้ามา ก็
ที่ล็อก
จะเจอรถอีกหนึ่งคันนะคะ คือรถฟีโน่ของลูกชายคนโตนะคะ รถคันนี้ก็นานแล้วค่ะ เอาไว้ หมาไปเล่นเที่ยวเล่นที่สนามนะคะ แล้วก็คันนี้เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบนะคะ สีแดง คันนี้ก็คือพระเอกของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูพระเอกของเรา พระเอกคลุมผ้าไว้นะคะ เอส พัน นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน นะคะ คันนี้คลุมผ้าไว้นะคะ อันนี้ของสามีเจนะคะ แกก็ไม่ค่อยได้ขี่หรอกค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่จะอยู่แถวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้าน แล้วเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ คือซีซ่านะคะ ซีซ่าขอมือหน่อย
ตรงตรงอ่ะ
ค่ะ ซีซ่าขอมือหน่อย
ละ ละ
ซีซ่าก็จะนอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนะคะ
ละ
เดี๋ยวเข้ามาดูที่ในบ้านนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
มือ เอาเก่าอยู่ไม่ให้
เข้ามาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ซีซ่า
มีสัตว์เลี้ยงนะคะ คือซีซ่า อันนี้ก็คือจะเป็นตู้กระเป๋านะคะที่เจซื้อไว้นะคะ
ยังไงอยู่ไหน
ก็มีหลายใบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เนมนะคะ ก็สะสมนะคะ แต่ตอนนี้หยุดซื้อแล้วนะคะ งบน้อย <laughs> นะคะ
และนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงอีกตัวมันคือ
เพลงอยู่ไหน
หมา
เดี๋ยวเราจะพา
ไม่รู้
เฮงเฮงน่าจะอยู่ในตู้เปิดดิ
ขึ้นไป อยู่ในตู้หรือเปล่า
เปิดดูดิ
มีสัตว์เลี้ยงอีกนะคะ อยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า ไม่อยู่นะคะ
ไม่มี
อยู่ข้างบนค่ะอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน อ่าเราอยู่ทาวน์เฮาส์นะคะ แต่ว่าเราก็มีความสุขได้นะคะ อยู่ทาวน์เฮาส์ถึงมันจะแคบไปนิดนึงแต่เราก็มีความสุขนะคะ
เฮ้ เพลงไหนนี่ไง
อ่าเฮงเฮงอยู่นี่นะคะอุ้มน้องมาดิ
นะ
นี่นะคะ คือเฮงเฮง
อู้อู้อู้
เราก็มีทาสแมวด้วยนะคะ อันนี้คือเลี้ยงมาสิบกว่าปีแล้วนะคะเฮงเฮง มีพี่น้องอีกหนึ่งตัวนะคะ คือลักกี้แต่อยู่ห้องนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำคนนี้ลูกชายคนโตนะคะ น้องโชกุนนะคะ หล่อมากเลยค่ะ เทคนิคปทุมนะคะ ปีหนึ่งอันนี้น้องโฟกัสนะคะ ลูกสาวคนที่สองนะคะคณะราษฎรนะคะมหนึ่งค่ะ
เปิดแน่เลย
เปิดแมสหน่อย ค่ะน้องโฟกัสนะคะ ลูกสาว เรามีลูกทั้งหมดสามคนนะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงนะคะ เป็นลูกบุญธรรมก็อยู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ น้องก็มาเล่นที่บ้านได้สี่ปีแล้วก็เลยเอาเป็นลูกเลยนะคะ แม่เขาอนุญาตนะคะ ก็เลี้ยงน้องปกตินะคะสามคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ให้กับน้องโบกี้นะคะ น้องโบกี้มานี่เลยลูก
เปิดอะไรให้กู
วันนี้วันเกิดหนูใช่ไหมครับ
ใช่
อยากได้อะไรครับ จักรยานก็ได้แล้ว
อืม
พอแล้วเนอะไม่เอาแล้วเนอะเอาแค่นี้พอนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโชกุนเอาของให้น้องลูก
อืมอะไร
ไปอยู่ตรงหน้าระเบียงดีกว่า บรรยากาศดีไป
อืม
เรามีระเบียงนะคะ เราถอดเทอร์เนสออกไป บ้านเรามีระเบียง ระเบียงแล้วเราก็มีต้นไม้ด้วย เปิดไฟด้วยลูก
โอ้โห
เปิดกราฟเปิดไฟด้วย
นี่
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์โบกี้นะคะ
เนี่ย
เรามีระเบียงนะคะ บ้านเรามีระเบียง
อืม
บ้านเรามีระเบียงนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้เราจะเซอร์ไพรส์น้องโบกี้นะคะ เป็นไงบ้างลูกวันนี้วันเกิด รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจใช่ไหมครับ แม่แม่อยู่ไหน แม่อยู่บ้านเหรอ
ค่ะ
ใช่ แล้วอยู่กับน้ามากี่ปีแล้ว
ไม่เร็ว
กี่ปีแล้ว หลายปีแล้วใช่ไหมน้าเลี้ยงมาหลายปีแล้วใช่ไหมเออ นี่นะคะ คือลูกบุญธรรมของเรานะคะ เลี้ยงจนอ้วนเลยนะคะ <laughs>
บุ
น้องอยู่น้องอยู่ปสามใช่ไหมลูก ใช่ครับ พูดดีๆครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อืม น้องนี่นะคะ ก็ตอนนี้โรงเรียนก็น่าจะ
อืม
ยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ ดูแลกันไปนะคะ สามคนพี่น้อง อยากให้อนาคตของชาติเราเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจ๊ก็เลี้ยงได้ตามกำลังที่เจ๊มีนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นลูกคนหนึ่งนะคะ น้องน่ารักนะคะ น้องไม่ดื้อนะคะ แต่ซนมาก <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องนะคะ อยากรู้เปล่าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วอยากแล้วอยากรู้ว่าเขาเซอร์ไพรส์อะไร
อยากรู้
อยากรู้ เดี๋ยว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 หนูก็ได้รู้ เดี๋ยวพี่เขาหยิบของมาให้หรือเปล่า อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าพี่กัดออกมาลูก อ่า วันนี้วันเกิดน้องโบกี้ดูดูเค้กก่อน ชอบไหมลูก อ่าอธิษฐานเลยครับ อธิษฐานยกมือยกมือด้วยอธิษฐาน อ่านะ ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีของแม่ปูนะจ๊ะลุงหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ อย่าดื้อนะครับ อ่า เป่าเลยลูกเป่าเลย อ่าตบมือให้น้องหน่อย
อ้าวแล้วไม่ร้องเพลงอ่ะ
Happy birthday to you
เราเราไม่ร้องไง เราร้องทีหลัง
Happy
เบอร์เดย์
เห็นดูอยู่
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเดี๋ยวเราไปตัดเค้กแบ่งกันนะคะ
Happy birthday to you.
วันนี้แล้วก็มันเกิดน้องโบกี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยขอบคุณครับ บอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หนูจะเป็นเด็กดีนะครับ
จะเป็นเด็กดีนะคะ
อ่า อ่า น้องบอกจะเป็นเด็กดีนะคะ อันนี้ลูกของเจ๊จัดนะคะสามคนเห็นแล้วนะคะ ว่าน้องก็โตกันหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากช่องเจ๊จัสจัดให้ด้วยนะคะ ถูกใจก็กดถูกใจกดกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ